สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุคนที่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้าเด้อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุคนจ้ะ แล้วก็ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ในเด้อจ้ะสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ให้ในเด้อจ้าเด้อพี่น้อง อืมจำหน่อยอันนี้ พากันนอนอยู่เนี่ย วันนี้ฝนตก ฝนตกเด็กๆนอนดีดีพ่อพ่อแม่แม่เนาะ นอนเนี่ย เนี่ย นี่เจ้าตาล ทำไมมองหน้าแม่อย่างนั้นน่ะ ว้ายมองเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อเลยเป็นยังไงเนี่ยฮะ <laughs> อะนอนไปนอนไป แม่ไม่กวนหนูหรอกดูดูตาเขาเลยพี่น้อง เออ นอนนอน เนี่ย อืม ดูเด็กๆพวกนี้นอนดิเนี่ยกองกันอยู่เนี่ย อ่ะให้ทายทายให้แม่ให้แม่แม่ทายว่ามีกี่ตัวอ่ะ ตะกี้มีอยู่หกตัวนะ นอนทับกันอยู่ห้าตัวห้าตัวไม่ใช่หกตัว อืม อืม ดูเขานอนเลยดูเขานอน นอนมวนหลายพี่น้องฝนตก อ่ะ จ้าลูก ฮะ จ้า จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้า เมียวเมียว เมียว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  จ้า โอ้ยวันนี้โชคดีได้ยินเสียงลายแดงพูด เมียวจ้าจ้า อะเมียวเมียวเมียว อะเมียวจ้า อะเมียวเมียวเมียว อันนี้ จ้า จ้าลูก เมียว จ้าจ้าลูก เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมียว เมียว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  ให้ค่อยเขาเขาค่อยๆดมเพราะว่าเขาไม่เคยให้เราจับเลย เนี่ยสามตัวนี้ เมียวเมียว สามตัวนี้เขาไม่เคยให้เราจับเลยลายลายแดง จ้ะ เราก็ต้องค่อยๆประล่อมเขาตั้งแต่เล็กจนโตนะตั้งแต่เล็กจับได้อยู่ แต่พอโตมาจับไม่ได้เลย เขาจะเขาจะหนีเราตลอด พอเขามองหน้าเราเขากลัวเขาก็วิ่งไปเมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมียว เราก็ต้องค่อยๆค่ะ เราไม่เคยไม่เคยได้ว่าตั้งใจจะเข้าหาเขาเลยนะ เพราะว่าอะไรเขาจะเข้าไปแอบที่ซ่อน เมียวเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้เลยเมียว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  เนี่ยพวกนี้เรียกเมียวเมียวก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย แต่เจ้านี้ไหนเมียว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  อย่า ดูดิเจ้าสวย เขานั่ง เขานั่งมองอย่างเงี้ย เมียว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  เมียว เมียวอืม เมียวเมียว อืม เขากลัว เขาไม่ยอมให้จับ เมียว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  เมียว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  มันเขี้ยว ไอตัวที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตึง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 อย่าจะจะจะกัดกันนะตึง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  ไอไอเนี่ยมันมันร้ายนะอ้วนไออ้วนไออ้วนอ้วน ลงมาเลย ส้มฉุน ไอ้นี่ดำเกิง จะดำเกิงไอ้นี่ดำเกิง อืม จ้า อืม อืม จ้า เมียวเมียว ค่อยๆอืมอย่า เอ้ยอย่าทำน้องดิ ทำน้องไม่ได้นะ ตีน้องไม่ได้น้องเจ็บ อืม ตีลำเกิงไม่ได้นะลูกรู้ไหม ฮะ หนูต้อง หนูต้องใจดีๆรู้ไหมลูกเอ้ยนี่ จ้า เราก็กลัวมันกัดเหมือนกันนั่นน่ะ อะจี้โอ้ จ้า อุ้ย เออมาลูกมา อืม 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 เดี๋ยวจะตีกันนะจ๋าจ๋าลูกจ๋าจ๋า จ๋าโอ้คนเก่งเออวันนี้คนเก่งวันนี้โอ้จ๋าจ๋าจ๋าลูก โอ้ย เขาก็อยากเล่นเหมือนกันนะเนาะเขาก็อยากมีแม่ให้แม่เกาให้เนาะโอ้ย จ๋าเออเรียกแม่ จ๋าเฮ้ยคนเก่ง เนี่ยเขาไม่เคยให้จับเลยนะตั้งแต่เล็กเนี่ย ตอนนี้ทำไมมาเรียกให้จับแล้วตอนนี้ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวดูสิ จ๋าจ๋าจ๋า จ๋าลูกจ๋า เอ้ยยังไงก็ ขอปิดคลิปกันได้จ้ะพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะได้จ้ะเด้อกดกระดิ่งอยากจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะเด้อ สำหรับการติดตามก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้จ้ะ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะพี่น้องเนาะคิด สิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ อยู่ดีมีแฮง สุขผู้สุขคนได้จ้ะเด้อ สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าได้จ้ะ